พี่ทีมคิดว่า Sushiboy เขาจะเลือกกินหน้าไหนคะ
อืมกุ้ง
Okay.
คนคิดว่า Sushiboy จะเลือกซูชิหน้าไหน
เลือกเอ่ออันที่สองแล้วกัน
แซลมอนย่างไข่
Okay.
ก็คิดว่า Sushiboy จะเลือกซูชิหน้าไหน
โหเกมแล้ววะเนี่ยเออไข่หวานครับ
ไข่หวานโอเค
เอาของผมมาไม่มีให้กินเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาไม่เลือกอันไหนเดี๋ยวให้
เต้าอ่ะเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้ว
ถ้า Sushiboy เลือกจะกินซูชิจะเลือกซูชิหน้าไหน
น่าอิจฉาเว้ยอยากเกิดเป็นคนอื่น
ไข่หวานโอเค Sushiboy จะเลือกซูชิหน้าไหน
มันไม่เลือกสักหน้ามันไม่กินปลาเอาไปถามมันดิเอาไปถามมัน
อื ออ่าครับ Sushiboy
ครับ
ถึงตาที่คุณจะต้องเลือกแล้วว่า
อ่ะเลือก
คุณจะกินซูชิหน้าไหน
ให้ผมเลือกใช่ไหมผมเลือกไออันเนี้ยอันที่สองอ่ะอืม
เฮ้ย
Okay.
แซลมอนย่าง
ครับ
ไหนไหนพี่เอ็มบอกว่าไม่กินปลาไง
มันไม่เลือกสักหน้ามันไม่กินปลา ผมไม่กินปลาดิบไงอันนี้มันอันนี้มันดิบไหมอ่ะ
ไม่ดีบ
ไม่ดิบไม่ดิบผมก็กินได้
นอนอยู่เหรอ
เอาชิ้นไหน
ไม่เอาคิดได้ไปเลย
เอ้า
คิดได้ไปเลยเรา
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้น
พี่พล ไม่กินทะเลครับของทะเล
ไม่กินทะเลโอเค
พี่พลกินไหมโอ้ยใครกินเลย
ทำไมของ Sushiboy ขายไม่ออก
อ่ะให้กินชิ้นหนึ่งบังคับกินเลย
ป้าไม่อยู่แคปเหรอใช่ป้าไม่อยู่
เลือกกินชิ้นหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กินของดีสุด
อันนั้นคือแบบเจมส์ถุยน้ำลาย
เออ
เมื่อกี้เข้าไปครึ่งแล้วนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เมื่อกี้พี่เข้าไปครึ่งปากแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เข้าไปแล้วด้วย
อืม
กินก็ได้ ให้เลือกชิ้นหนึ่ง
เองน่าจะรู้อยู่แล้ว
ลาก่อ
พี่ทีชอบกินแซลมอนเหรอจริง
น ใช่
จริงก็ได้โอ้
อือหืออุ๊อุ๊และเหตุผลที่ Sushiboy ไม่ได้แข่งในวันพรุ่งนี้
กินชิ้นมันใหญ่เกิน
ติดคอซูชิ
Okay.
ถ้าอยากรู้ว่าเราสั่งซูชิร้านไหนนะคะ ก็เพียงแค่เป็นสปอนเซอร์เข้ามาก่อน แล้วเราจะขึ้นชื่อร้านของคุณไว้
ได้ทุกร้านเลยครับ
ได้ทุกร้านเลยนะ